สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 16 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น เริ่มต้นกันที่ EP 1 ครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 โคโลนกับเบรเมน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคป โคโลนกับเบรเมน ศึกบุนเดสลีกาแข่งขันกันตอน ตีสองครึ่ง สนนราคาให้เจ้าบ้านโคโลนเป็นต่ออยู่ที่เสมอ โคโลนและเบรเมน จะว่าไปแล้วชื่อชั้นทีมก็คงไม่ห่างไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ ในตารางลีกเป็นอย่างไรกันบ้าง ฟอร์มการเล่นเป็นยังไง การลงทุนการเจอกัน เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงเรื่อยๆ นะ ตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานยัน ส่วนของพูลและแฮนดิแคป เริ่มต้นที่ตารางลีกเช่นเคยครับ ในตารางลีก ปัจจุบัน โคโลนคือทีมอันดับที่ 16 มีอยู่ 16 คะแนน ก็ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดในกลุ่มโซนท้ายตาราง พื้นที่สีแดงตกชั้น เพราะว่าอันดับนี้ยังมีโอกาส ได้ไปต่อ ได้ลุ้นต่อในการเพย์ออฟ เพื่อหาทีมตกชั้นเลื่อนชั้น ซึ่งตอนนี้โคโลนจะต้อง พยายามอย่างแรกเลยคือ อยู่ในอันดับนี้จบด้วยอันดับนี้ให้ได้ อย่าให้ทีม รองไมล์หรือว่าบ๊วยดาวตัดมาแย่งไป นะโคโลนก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีกว่า2ทีมนั้นน่ะ และหรือเป็นไปได้โคโลนเองก็คงต้องพยายาม เก็บชัยชนะ เพื่อที่จะไปแตะ คะแนนที่เลข2เพราะถ้าทำได้สำเร็จ ยังมีลุ้นที่จะจบแบบไม่ต้องไปเพย์ออฟเลย ด้วยเพื่อนๆในกลุ่มเลข2ยังคงรอโคโลน นะเพราะว่ามันแค่20ต้นๆน่ะ ไล่ไปแต่21 22 23เนี่ยก็ปาเข้าไป5ทีมละ ลากยาวไปถึงเอาหมวกอ่ะ เพราะนั้นสาระสำคัญของโคโลนคือ จะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ ส่วนเบรเมนเป็นทีมอันดับที่ 10 มีอยู่ 26 คะแนน ถือว่าอุ่นใจได้พอสมควร อย่างน้อยก็มีคะแนนห่างจากพื้นที่สีแดงมากอยู่ และยังมีทีมอื่นๆขั้นกลางอีกพอสมควรเลย คงเป็นเรื่องยากที่เบรเมนจะถึงขั้นหลุดฟอร์ม และโชคร้ายลงไปร่วมวงไพบูลย์กับโซนสีแดงในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล มันดูแล้วยาก เพราะนั้นอยากมองว่าเบรเมนเนี่ยลอยตัวนะยิ่งถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้เพิ่มเติมจากฟอร์มที่ดีขึ้น มีโอกาสจบด้วยเลขตัวเดียวด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะนั้นนี่คือข้อมูลหลักก่อนเลยในตารางลีก อันดับที่ 16 โคโลน มีอยู่ 16 คะแนน เจอกับเบรเมน อันดับที่ 10 มีอยู่ 26 คะแนนนะคะแนนห่างกันถึง 10 คะแนนด้วยกันนะเกมคู่นี้ไปดูผลงานของโคโลนในช่วง 5 เกมหลังสุด 5 เกมหลังสุด โคโลนชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าโคโลนขยับได้ดีขึ้นนะ อย่างน้อยที่สุดก็แพ้แค่เกมเดียว แล้วก็เป็นการแพ้กับดอร์ทมุนด์ทีมใหญ่ ที่เหลือพวกเขาสามารถเก็บคะแนนได้ เพียงแต่ก็แอบเสียดายเล็กๆว่ามันเป็นแค่1คะแนนซะเยอะอะพอ1คะแนนซะเยอะเนี่ยมันก็เลยดูไม่ขยับไม่กระดึบกระดับไปไหนเลยสำหรับโคโลน หลังจากนี้ต้องพยายามอีกนิดนะ เปลี่ยนจากผลเสมอเป็นผลชนะให้ได้ การลงทุนกำไรมา3เกม ขาดทุนไป2เกม หากลบกบหนี้แล้วก็ยังมีตังค์ซื้อข้าวแกงนะ ซื้อข้าวมันไก่ ซื้อข้าวหมูแดงเป็นกล่องกลับบ้านได้ มีกินนะเอาตัวรอด ส่วนเบรเมนผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3 เสมอ1แพ้1 เกมเดียวที่แพ้เป็นการเปิดบ้านแพ้ไฮเดนเฮลในเกมลีกล่าสุด ฟอร์มโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ มีเกมเอาชนะบาเยิร์นได้ด้วยนะบุกเอาชนะ มีเกมบุกเอาชนะไมนซ์ได้ด้วย ก็ถือว่าเกมเยือนก็ไม่ขี้เหร่อะสำหรับเบรเมนนะเห็นอย่างนี้แล้วก็เป็นห่วงโคโลนแทนเหมือนกันนะ น่าหวาดเสียว การลงทุนก็ยอดเยี่ยม พวกเขาทำกำไร4เกม ขาดทุน1เกม หากล้มกบหนี้แล้วยืนแดนบวกนะ สามารถนั่ง MK ได้เลยแหละ ถ้าบวกเยอะขนาดเนี้ย เรียกว่าดูดีอ่ะสำหรับเบรเมน การเจอกันของทั้ง2ทีมนี้ในช่วง5เกมหลังสุด ปรากฏว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปทีมละครั้ง ที่เหลือเสมอทั้งหมด นะก็มีความก้ำกึ่งกันอยู่มากเหลือเกินนะ ถ้าเราไล่เรียงมาเนี่ย ทั้งแรงจูงใจในการเล่น อันดับและคะแนนอาจจะต่างกันไปหน่อยก็ตาม ผลงาน5เกมหลังสุด อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเบรเมนดูดีกว่าเพราะว่าชนะเยอะกว่า การลงทุนกำไรทั้งคู่แต่เบรเมนดูดีกว่าเพราะกำไรมากกว่า ส่วนการเจอกันถือว่าถั่วๆเท่าๆดูไปแล้วอันเนี้ยนะจากข้อมูลพื้นฐานเนี่ย มันออกจากเอียงๆมาทางเบรเมนด้วยซ้ำไป แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนของราคาพูและแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ในราคาพูเป็นลักษณะการปรับเสียงข้างมาก 4-1 4-1 ปรับลดลงในช่องเจ้าบ้านโคโลน 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเสมอ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเบรเมน เพราะนั้นพูอยู่กับโคโลนหรือไม่ก็เสมอ แฮนดิแคปมีแค่น้ำเสมอโคโลน เจ้าเลือกเชื่อใจโคโลน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านโคโลน5รายครบถ้วน ส่วนช่องทีมเยือนเบรเมน ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย5รายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้จึงเลือกอยู่กับโคโลน มีโอกาสกินแฮนดิแคปนี้ได้มากกว่าหรืออย่างน้อยก็ผลเสมอ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงต้องพูดถึงแรงจูงใจในการเล่นแหละ เป็นหลักสำคัญ นะครับหลังวิ่งฝาหมาจะต่อเลือดเข้าตา ต้องรักษาอันดับต้องขยับให้ได้ นะโคโลน ในบ้านจึงยังดูมีความมั่นใจ เมื่อเป็นอย่างนี้ บอลโอเคขอเลือกที่จะอยู่กับโคโลน ในราคาที่มีแค่น้ำ เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10ดาว โดยเชื่อมั่นว่าถ้าชนะไม่ได้ก็ไม่ควรแพ้คาบ้านเช่นกัน อยู่ต่อโคโลนนะครับ10ดาวตัวแรก เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับอยู่โคโลน สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆ